สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ที่เส้นทางแม่น้ำมูล ตำบลท่าหาดยาว อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งวันนี้เรามาทำการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม คือ ปัญหาน้ำท่วม คือปัญหาน้ำท่วมใน คือปัญหาน้ำท่วมหมู่บ้านในบริเวณใกล้เคียงเส้นทางของเส้นทางแม่น้ำมูลแห่งนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมผลกระทบ ที่ได้รับและ การได้ รับการช่วยเหลือในเบื้องต้นอย่างไร รวมไปถึง วิธีการแก้ไข หรือแนวทาง ป้องกัน หรือแนวทางในการรับมือน้ำท่วมอย่างไรค่ะ
ได้น้ำอีกด้วย
แม่น้ำมูลในตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่รู้จักกันในนามท่าหาดยาว ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับการคลายร้อนได้เป็นอย่างดี และยังเป็น แหล่งทำรายได้ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง คือ ในช่วงฤดูร้อนจากเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม จะมีประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ จะมาเปิดร้าน ปิดกล้องปิดกล้อง มาเปิดร้านสร้างกระท่อมเล็กๆกลางน้ำ ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังมีบริการอาหารเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว ให้อีกด้วย บางร้าน ยังมีการ บริการตู้คาราโอเกะให้ผ่อนคลายด้วยการร้องเพลงอีกด้วย หรือใครที่อยากคลายร้อนก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ และมีช่วงหนึ่ง ที่บริเวณแห่งนี้จะมีคนมา ท่องเที่ยวเยอะมากคือช่วงเทศกาล สงกรานต์ค่ะ ลืม หรือใครที่อยากจะคลายร้อนก็สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ และมีช่วงหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเยอะ
เอาไหม
และมีช่วงหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะ มาเที่ยวกันอย่างหนาแน่นคือช่วงเทศกาลสงกรานต์คนจะเยอะมากค่ะ ค่ะ และมีช่วงหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันอย่างหนาแน่น คือช่วงเทศกาลสงกรานต์คนจะเยอะมากค่ะ ค่ะ ให้คุณพ่อช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของแม่น้ำมูล ให้เป็นความรู้กับพวกเราใน ใช้ในกรณีศึกษาต่อไปค่ะ
พอ มีความยาวที่รองลงจากแม่น้ำชีนะครับ ถามว่ามันกี่กิโลก็ยัง ไม่แน่นอนในตัวเลขนะครับ แม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำหรือว่าเกษตรกร ครับทำนาปีแล้วก็นาปัง
ประมงบางส่วน
นี่แหละ พื้นที่ก็ เกือบ พันกว่าไร่ ที่เรามอง
วันนี้เราก็ได้ทราบถึงปัญหาน้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอีกปัญหาหนึ่งทำให้เราได้รู้ประโยชน์และคุณค่าของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าหากมนุษย์เราขาดสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของ ทั้งหลาย ดังนั้นเราทุกคน ควรร่วมมือกันรักษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่กับเราตลอดไปค่ะ ค่ะ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ